ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Dread Out นะครับแม่งเกมโคตรเก่าอีกแล้ว คือช่องผมเล่นแต่เกมเก่าๆเนาะโดยเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน demo เนาะก็คือเวอร์ชันทดลองเล่นเนาะยังไม่กล้าซื้อตัวเกมเต็มเพราะว่าเดี๋ยวซื้อมาก็เล่นไม่จบนะ <laughs> เอาจริงโดยส่วนตัวผมเป็นคนกลัวผีมากซึ่งบอกทำไมมาเราเริ่มกันเลย New Game ไปเลย อันนี้คือผมเคยแอบแอบมาเล่นซ้ำๆไว้กัน <laughs> เดี๋ยวจะตายเอาเราตั้งชื่อกันดีกว่า อะไรดีล่ะ กาลิก กัน เออ นี่ที่มาของชื่อช่องผมมาจากคำว่ากาลิกกัน เป็นท่าของเบจิต้า ที่มันจะยิงพลังสีม่วงๆออกไป มาเริ่ม เราจะได้รับบทเป็นลินดาเนาะในเกมนี้ ซึ่งอันนี้คือเหมือนกับฝันของลินดาในภาค demo ในภาค demo จะเป็นแค่ความฝันของลินดา ส่วนภาคหลักเราต้องไปซื้อเอาอีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนั้นก็คือแบบมันต่อจาก demo เลยก็คือลินดาตื่นจากฝันเนาะ อันนี้ก็เป็นแค่ฝันของลินดาแค่นั้นเอง ซึ่งเกมนี้คนเขาแบบเมื่อสมัยก่อนเขาก็จะแบบยังไงล่ะ แบบยังฮิตกันมากเลย ผมเห็นนะ เกมนี้เป็นเกมผี The Best ในยุคนั้นเลย ถามว่าในยุคไหนก็ช่วงปี 2015 ยุคที่ YouTube ค่อนข้างบูมเลย ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่ก็จะ cast เกมนี้กัน ซึ่ง ผมก็เพิ่งมา cast เอาตอนนี้ <laughs> คือตอนนี้เราต้องไปเอาโทรศัพท์ทำไมเมาส์เขานะ <laughs> ทำไมเมาส์มันหันยากจังเลยเดี๋ยว ไม่มี setting ด้วยอ๋อไม่เป็นไร กด shift เพื่อวิ่ง นี่มาเก็บโทรศัพท์ กด E เพื่อเก็บโทรศัพท์ โอ้ภาพ ค่อนข้างที่จะเก่าเนาะ วันนี้ใครโทรมา อีล่า ขอบคุณมากลินดาเธออยู่ที่ไหนลินดา เธอเรียกว่าฉันนึกว่าเธอตายไปแล้วเอ้ยเอ้ยโอ๊ยพูดเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย กูอ่านไม่ทัน มาไม่เป็นไร เราจะไม่ พูดคำหยาบนะช่องเรามันเต็มไปด้วยคำหยาบจริงๆนะเหมือนจะสดใสแล้วแต่ว่า ไอ้ผีเหี้ย กูไม่กลัวมึงหรอก เจอมาเยอะ หลังจากที่ซ้อมๆมาก็พอจะรู้แล้วว่าเกมนี้มันจบยังไง <laughs> คือ ถึงขั้นต้องซ้อมมาก่อนเลย แต่ก็ไม่เป็นไร การซ้อมไม่ได้ทำให้ความกลัวลดลงเนาะ กด E เพื่อเปิดประตู โอ้ดูเส้นทาง กดคลิกขวาเพื่อ ตัวเชี่ยอะไรนะ ทำไมภาพมันเป็นงี้วะ อุ๊ย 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 เจ็บหัวอ๋อ เมื่อกี้เพื่อนเราใช่ปะที่มันโทรมาหาเราเมื่อกี้ ซึ่งไม่ได้สังเกต ลินดา เก็บโทรศัพท์ขึ้นมาเดี๋ยวอาวุธของเราเลยนะ ซึ่งมันก็จะมีผี อยู่ตรงนี้ ซึ่ง ปล่อยให้มันอยู่ไปรถมันไม่มีอะไรทำก็ปล่อยให้มันอยู่ไป แล้วมันก็จะวิ่งมาหาเรากูรู้ มาเดี๋ยว อุ้ยเชี่ย ผีอะไรวะเนี่ย ถอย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  นี่แชะ อ่ะ ตาย ก็เกมนี้กล้องมันก็จะเป็นกล้องเทพเจ้านิดๆหน่อยๆเนาะ อุ๊ยทำไมหันมุมกล้องยากจัง rotate ค่อนข้างยากเลย มีอะไรเป็นโปสเตอร์ อุ๊ย โปสเตอร์ผีก็มา กูอยู่ในเมืองผีหรือเปล่า ลินดา มึงตั้งสติดีๆนะ กูเดี๋ยวนะ ผมไป ปรับเมาส์ก่อนแป๊บนึง ไม่ ถ้าไปปรับแล้วก็ชิบหายแน่ อันนี้ก็เป็นป่ากล้วย ซึ่งมีนางตานีอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยนี่ทางตันเราไปไม่ได้ เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งกูหันกล้องยากครับ ไอ้เชี่ย โอ้โห ดู กว่าจะหันกล้องได้แต่ละทีนี่คือปวดข้อมือชิบหายเลย โอ้ นี่ก็เป็นบ้านร้าง ซึ่งสะอาดไหมก็ไม่รู้นะบ้านร้างกับบ้านร้างมันต่างกันเด้อ อันนี้ก็เป็นรถเข็นเนาะ ขายของขายอะไรเอ่ย ไม่มีเนาะ ทำไมมันมืดจังวะ กูปรับ brightness ต่ำเกินไปหรือยังไงวะเนี่ย ซึ่งเราต้องมาตรงนี้ นี่ มีท่อ ท่อก็บ้านแล้วมีรู ทำไมขอบมันเป็นสีฟ้าวะ อะไร spider sense เหรอ นี่ spider sense เราต้องตามหาเพื่อน เพื่อน เพื่อนอยู่ไหนเอ่ย ไหนขอดูหน่อยสิ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว เอา หายไปไหนครับ เพื่อน เดี๋ยว มึงหายไปไหนเนี่ย ไหนนี่มีอะไรบ้าง ฮะ กูถามจริง นี่มึงไม่มีอะไรทำใช่ไหมมาผูกคอตุ๊กตาหมีเล่นเนี่ย เพื่อนมึงทำงี้ทำไม เพื่อน ฉันมาแล้วเดี๋ยวเราต้องทำเสียงเป็นผู้หญิงสิ เพื่อนเรามาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> เฮ้ยเพื่อนเรามาแล้วเหรอ เพื่อน ฉันมาแล้ว ฉันขอคุยด้วยหน่อยสิเพื่อน กด E กด E อยู่นะเฮ้ย อะไร กู โอ้เพื่อน เพื่อนสวยมากเลยเพื่อน เอาสักรูปไหม เพื่อนไม่ใช่ผีหรอกเนาะ
You!
เฮ้ย
What are you doing here?
จะมาทำอะไรที่นี่เหรอ ก็มาหามึงนี่ไง Who are you? You are not my friend. แกเป็นใคร แกไม่ใช่เพื่อนของฉัน ฉันไม่รู้แต่เราต้องออกไปจากที่นี่ มึงเป็นใคร มึงไม่ใช่เพื่อนของกู <laughs> ขำอะไร ขำอะไรของมึงอะเพื่อน
If I'm your friend, then who am I?
เพื่อน ฉันไม่ใช่เพื่อนของเธอ แต่ฉันเป็นผี ฉันเป็นใครล่ะ ผีเหรอ อ๋อ ก็ใช่ไงมึงเป็นผี ตามฉันไหม ไม่ คุณไม่นายไม่ใช่เพื่อนของฉันมันถามว่าเราจะตามมันไหมซึ่งตามครับตาม นะ มึง โอ้ยเชี่ยผีหรือ The Flash ทำไมเวลาเล่นเกมผีทีไรแม่งมีแบบพลัง The Flash กันเต็มไปหมดเลย โอ้ย มันหันหัวยากอะ จะเอาไปปรับมันก็กลัวว่ามันจะไม่ save ให้ มาค่อยๆเดินขึ้นไป เรามาสำรวจห้องดีกว่ามันมีอะไรเอ่ย ตอนนี้เราอยู่เหมือนกับ อพาร์ตเมนต์ปะ <gasps> น้อง น้อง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  ทำอะไรน้อง อะไรของมึงอะน้อง อย่ามาใกล้กูไอ้เหี้ยเขี้ยวกุดเอ้ยเดี๋ยวมันเอ้ยจริงด้วยมันเหมือนเขี้ยวกุดเลยไอ้เขี้ยวกุดเอ้ยเดี๋ยวนะมึงอย่ามาใกล้กูนะเขี้ยวกุด กูไม่ตลกนะเขี้ยวกุดแต่กูก็ตลกอะ <laughs> นี่เหรอเขี้ยวกุด เมียวเมียว เมียว โอ้เสียเวลาว่ะ มา เราไปตามทางของเราดีกว่านะเรามาตามหาเพื่อน ซึ่งกูหันคอยากปวดข้อมือไว้ไอ้ชิบหาย ประตูเปิดได้ไหมประตูมันต้องเปิดได้แล้วทำไมอันนี้เปิดพะนะทำไมมันเปิดไม่ได้เอ้ย มีประตูที่เปิดเอาไว้ครับ เพื่ <gasps> อน อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูปิดประตูปิดไอสัตว์ ไอ เชี่ย มึงอย่านะมึงอย่านะ เพื่อนประตูมันปิดไอ มึงเปิดดูนี้มึงอย่าแกล้งกูอย่างนี้ กูขำเอ้ยกูไม่ขำกูพูดผิด มึงมานี่ เพื่อนมึงจะหลอกกูมึงก็รีบๆหลอก กูจะได้รีบๆออกไปข้างนอก เฮ้ย เฮ้ย there มึงจะทำอะไรก็รีบๆทำ มึงให้กูทำอะไรเนี่ย มึงให้กูรออะไร รอให้มึงกลายเป็นผีแล้วมึงก็หลอกกูเงี้ยหรอถ้ามึงจะทำมึงก็รีบๆทำกู เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายไปซะตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่ามาใกล้กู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 ไอ้เหี้ย ไอ้สัส มึงเป็นผีที่น่ารักมากโอ้ยน่ารักจังนอนนอนก็เหี้ยแล้วหลอกกูขนาดนี้โอ้แม่นาลินดา มึงเกิดมาทำไมเนี่ย อะไรอะ อุลตร้าแมน หรือว่าอุลตร้าแมนเขาเลือกเราแล้ว อุลตร้าแมนอะไรอะ ถ้าเราเดินไปแล้วก็เราต้องได้ที่แปลงร่างมาแน่นอนมา เวลาพระเอกเจอแสงอะฮิคาริโอ พระเอกอุลตร้าแมนเจอแสงครับ เราต้อง เดินเข้าไป ตื่นมาอีกทีหนึ่ง ที่ไหน ที่เดิม ที่เราโดนหลอกเมื่อกี้ เพื่อนมึงทำกูแสบมากกูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ กล้องกูทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอวะ ผมว่าเราต้องลงไปข้างล่างนะ เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรสำรวจดูก่อน โอ้ห้องส้วม ถ้าเจอผีนั่งส้วมอยู่นี่โอ้กู ว่ามันเป็นภาพที่อุบาทแน่นอน ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรเราใจกว้างนะเราพร้อมโดนหลอก ยกเว้นบางเกม เฮ้ยเพื่อนเป็นอะไรไหมอ่ะเพื่อน ฉัน ออกไปจากที่นี่ไม่ได้เธอเป็นคนเดียวที่ต้องออกไปจากที่นี่
You're the only one who
เธอต้องออกไปจากที่นี่เอากุญแจนี้ไปแล้วออกจากตรงที่นี่ตอนนี้เลย
to get out of here. Take this key and leave. Now.
กูแปลถูกปะเนี่ย โอเคเราได้กุญแจแล้ว Now you have the key to the main door ไปประตูโถงใหญ่เหรอ เห็นยูทูบเบอร์คนอื่นเล่นนะเข้ามาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ชัวร์ มา โอ้ ไอ้อุ้ย เอางี้เลยเหรอ ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราต้องสู้กับ monster หรือเปล่า monster อยู่ไหนเอ่ย monster มึงอย่าโผล่มาข้างหลังกูเดี๋ยวกูหันเมาส์ยากไอ้เวร ไอ้ชิบหาย ถ้าจะโผล่มาก็รีบ รีบโผล่มาเลย โอ้ยเสียงสั่น วันนี้เจ็บคอมากเลยไม่รู้ทำไมลืมซื้อยาแก้เจ็บคอมากิน แต่ก็ไม่เป็นไร เราเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่สนอะไรอะ ไททันเอเลน โอ้ เอเลนนายมาทำอะไรที่นี่อะ ใช่เหรอกูว่าใช่ <laughs> เอเลน แล้วกูต้องมาทำอะไร อะไร อะไร โอ้ลินดาโทรศัพท์มึงนี่เมมไม่เต็มบ้างเลยเนาะ เหมือนกับว่าเราต้อง ย้อนกลับไปปะผมจำได้ว่ามันมี mini monster ให้สู้ด้วย3 ตัว ถ้าจำไม่ผิดนะ คือตอนนี้แม่งแบบความร้อนไม่มีแล้ว มีแต่อยากจบเร็วๆเนี่ย เอ๊ะ เล่นเกมผียังไงให้มันเพลิดเพลินอย่างกับเกมแอคชั่นขนาดนี้ เนาะ อะไรอะ สุสานคนเป็น ขอแค่อย่าโผล่มันด้านหลังก็พอเพราะว่า มันหันเมาส์ยากอะ เอ๊ะสุสานเต็มไปหมดเลย นั่นไงไอ้เวนเฮ้ยกูขนลุกเฮ้ยอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูไอ้เวนเอ้ยถอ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 ยลินดาลินดาถอยกูบอกให้ถอยลินดาไอ้เชี่ยข้างหน้ามันมีไหมเนี่ย ไอ้นี่เฮ้ยไอ้นี่มันก็ตามกูจังเจอแฟดกูหน่อย กากายาคือแฟดเฮ้ยไอ้เชี่ยลินดามึงหยุดทำไมเนี่ยลินดาไอ้ เวนไอ้ลินดามึงเดินไปเดี๋ยวมึงติดอะไรลินดามึงอย่าติดดีไอ้เชี่ยลินดามึงโอ้ยอุ้ยอุ้ยข้างนอกก็มีโอ้ ไอ้เชี่ยลินดามึงโดนฟันลินดามึงจะตายแล้วนะลินดามันขวางทางกูไอ้เวนนี่อ๋อ เชี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ เอาจริงนะผีตัวเมื่อกี้ไม่ค่อยหลอนหรอกแต่ว่า มันอึดจริงๆเอาใหม่เอาใหม่มาเราต้องรีบๆจบเกมนี้ เพื่อไปสู่ภาคหลัก ถามว่าภาคหลักผมจะเล่นไหมผมก็ต้องรอดูว่าจะมีคนอยากดูไหมอุ้ยนอน หมา นอนหมาสีขาว ถึงจะเป็นแมวก็เถอะขอเรียกหมาหน่อย ไม่รู้มันจะตามเรามาไหมเอาตามมาก็ดี อู้มันหันเมาส์ยากจริงๆนะเนี่ยถ้าเกิดคนได้ยินเสียงผมหันเมาส์นี่โอ้โหคุณโคตรหูดีอะ ระบบตัดเสียงรบกวนมันจะตัดได้ไหมต้องรอดู ผมไม่รู้ว่าอัดคลิปออกไปเสียงมันจะเป็นยังไงแต่ว่าเราต้องเดินไปทางแสง เพื่อชุบชีวิต มาลินดา อะไรจะเกิดขึ้นเราต้องฝ่าฟันไปด้วยกัน ซึ่งเกิดมาที่เดิมปะ ไม่ทราบ เราต้องรอดูมา ลินดาตื่นขึ้น ที่ไหน อ๋อตรงนี้นี่เองมา มันควรมีมอนเกิดตั้งแต่แรกโอ้นี่ไงมาแล้ว ลินดาพร้อมนะลินดา เราต้องสู้ไปด้วยกันนะ อ๋อเราต้องค่อยๆเว้ยไม่งั้นแฟลชมันไม่ออก อ๋อนี่ไง อ๋อ อย่ากดรัวครับ ต้องค่อยๆให้แสงสาดส่องไปเฮ้ยมึงอย่ามาใกล้กูดิ อ๋อ โอเค มาเราได้สูตรละมา เฮ้ยไอ้เนี่ยทำไมไม่โดนเผาวะ เฮ้ยอย่ามาใกล้กูดิ ถ้ามาใกล้กูแล้วกูจะตั้งหลักยังไงอะ ไอ้ผีเวรเนี่ย ลินดาถอยถอยลินดาถอยกูบอกให้มึงถอยมึง ไอ้เนี่ยก็ยืนขวางกูจังไอ้ลินดาเร็วๆลินดามึงจะตายแล้วนะ ลินดา โอ้ย มันหันเมาส์ยากนะรู้ไหม ไอ้ผีเวรนี่ มึงลองมาเป็นกูดูไหมอู้ลินดาจะตายแล้ว อย่าตายรอบที่สองนะ เออ มีอีกตัวไหมวะ โอเค พอยังชั่วโอ้โหเสียงอื้อมากตอนเนี้ย ลินดาโดนกระทำชำเรา โอ้โหใช้คำได้เชี่ยมาก โอ้ มีอีกตัวไหม ผมคิดว่ามีอีกนะ จริงด้วย มีอีก ไม่ใช่วะ หมดแล้วเหรอ โอ้ลินดา มันฮิวด้วยตัวเองได้ปะเนี่ย หรือมันต้องหาน้ำแกงมาราด คงไม่ต้องหรอก ระดับลินดาไม่ต้อง เทียนมันติดสามอันแล้วนี่ มาจากนั้นเราก็ถ่ายเทียนครับ จบแล้ว เย้ อุ้ย ไม่นะเอเลน เอเลน เออ ลินดาตื่นขึ้นมา อุ้ย เรากำลังจะไปทัศนศึกษา ทัศนศึกษา โอ้ ดูสิ เพื่อนมาเล่นอะไรกันข้างหลังอ่ะพวกมันเล่นอะไรกันนะ โอ้ คนที่ไงเพื่อนที่เราเจอตอนนั้น ในความฝันกับความจริง โอ้ นี่คือสถานที่ที่ต้องไปสินะ Dread Out ใครที่อยากจะดูเกมเต็มก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อมาเล่นเนาะ คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นดีไหม เพราะว่ามันไม่มีคนที่อยากจะดูหรอกนะ เพราะเกมมันเก่าแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่คนที่เข้ามารับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ